สวัสดีค่ะ Home Tour และหญิง มาลิลี วันนี้พาคุณมาดูบ้านเดี่ยวระดับ Super Luxury ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทที่โครงการอิสระ เรสซิเดนซ์ พระราม เก้า ค่ะ พัฒนาโครงการโดยบริษัทชาญอิสระ ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการนะคะจะอยู่ในซอยพระราม เก้า สิบสาม ข้างๆ ตึก เค พี เอ็น ค่ะ โครงการที่นี่พัฒนาบนแปลงที่ดินประมาณ เก้า ไร่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้นจำนวน ยี่สิบ ยูนิตนะคะ ตัวบ้านเนี่ยจะออกแบบในสไตล์ modern tropical ค่ะ ซึ่งเน้นให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ออกแบบโดยบริษัทสถาปนิก สี่สิบเก้า หรือว่า เอ สี่สิบเก้า ค่ะ ตัวบ้านนะคะก็จะเน้นการเปิดรับแสงและลมจากธรรมชาติค่ะ ให้อากาศถ่ายเทได้ตลอดทั้งวัน น่าอยู่ยังไงเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะที่นี่นะคะจะมีบ้านให้คุณเลือกทั้งหมด สาม type ด้วยกันค่ะ เริ่มที่ type แรกค่ะ ชื่อแบบ Asher นะคะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น แปดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ไปจนถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรค่ะ แบบเบรเดนค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นประมาณ แปดร้อย ตารางเมตรนะคะ และแบบสุดท้ายนะคะ ชื่อแบบเซดเดรกค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะพาคุณดูบ้านตัวอย่างหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนะคะ นั่นก็คือ type แบบ Asher ค่ะ หลังนี้เลยค่ะ ตัวบ้านนะคะจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สิบหกจุดห้า เมตรค่ะ และความสูงของพื้นที่จอดรถอยู่ที่ สามจุดสาม เมตรค่ะ ตรงนี้คุณสามารถจอดรถในร่มได้ ห้า คันค่ะ และสามารถทำพื้นที่จอดรถได้อีก สอง ชั้นบริเวณนี้ค่ะ พื้นสำหรับพื้นที่จอดรถนะคะ จะเป็นคอนกรีตสแตมป์แบบนี้เลย ก็จะรวมกับบริเวณถนนในโครงการด้วยค่ะ พร้อมกับลงเสาเข็มทั่วทั้งโครงการเลยค่ะ ตัวบ้านนี้นะคะก็จะออกแบบเป็นรูปตัว C ค่ะ คอนเซปต์ของเขาก็คือเป็นบ้านล้อมสวนค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สระว่ายน้ำที่มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เมตรค่ะ กว้างอยู่ที่ สาม เมตรค่ะ รวมถึงปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ให้แบบนี้ด้วยค่ะ ประตูบ้านนะคะจะเป็นประตู digital door lock ค่ะ ซึ่งใช้งานได้ทั้งหมด ห้า ระบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการสแกนนิ้วนะคะ คีย์การ์ด กดรหัสผ่านบลูทูธ แล้วก็กุญแจค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็น foyer หรือว่าโถงทางเดินก่อนที่จะเข้าตัวบ้านค่ะ ซึ่งคุณสามารถ built in นะคะ ตู้เก็บรองเท้าแบบนี้ได้ค่ะ หลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่โครงการเขาตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียนะคะ Mood and Tone ของการตกแต่งเนี่ยก็จะออกสไตล์ West หรือว่าเป็นยุโรปตะวันตกนะคะ ก็จะเน้นโทนสีขาวให้ความรู้สึกอบอุ่นสบายตาค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ living area ที่เพดานจะสูงเป็นพิเศษค่ะ Double Volume ตรงนี้นะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า เมตรค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นผนังกระจกเกือบทั้งหมดเลยนะคะ คุณสามารถมองออกไปแล้วก็เทควิวสวนและสระว่ายน้ำส่วนตัวได้ด้วยค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้นะคะ เป็นมุมที่คุณสามารถทำเป็นพื้นที่รับประทานอาหารที่วางชุดโต๊ะขนาด แปดถึงสิบ ที่นั่งใหญ่ๆ แบบบ้านตัวอย่างนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ครัว ซึ่งครัวเนี่ยเป็นของ Woodtop ค่ะคุณผู้ชมนำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะคะ โครงการให้มาแบบนี้เลยค่ะ เคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหาร island แบบนี้ค่ะ และ top ครัวนี้นะคะ ก็เป็นหินควอตซ์ซึ่งวัสดุนะคะก็จะเป็น food grade ค่ะ คุณสามารถทำอาหารได้แบบปลอดภัยเลยค่ะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ผนังจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ทำให้เปิดรับมุมมองพื้นที่สีเขียวรอบๆบ้านได้อีกจุดหนึ่งเลยค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านเนี่ย ก็จะมีทางลาดที่จะเชื่อมไปพื้นที่ laundry นะคะ ห้องแม่บ้านรวมถึงพื้นที่ครัวไทยด้วยค่ะ เพดานบ้านมาตรฐานที่ชั้นหนึ่งนะคะ จะสูงอยู่ที่ สามจุดสอง เมตรค่ะ ตรงนี้จะเป็นโถงลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้นบนนะคะ แล้วก็จะมีทางเดินบันไดค่ะ ส่วนด้านหลังของหญิงค่ะ จะเป็นห้องน้ำสำหรับรับแขกหรือว่า powder room ที่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ ลิฟต์ที่โครงการใช้นะคะ ก็จะยี่ห้อ Mitsubishi ค่ะ ดูแลง่ายแล้วก็บริการหลังการขายดีค่ะ ชั้น สอง ค่ะ พอเดินออกจากลิฟต์มาตรงนี้ก็จะเป็น corridor หรือว่าโถงทางเดินก่อนที่จะไปโซนอื่นๆของตัวบ้านต่อค่ะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะจะเป็นผนังกระจกทั้งหมดค่ะ มองลงไปก็จะเป็นพื้นที่สระว่ายน้ำและสวนสีเขียวค่ะ ด้วยความที่การออกแบบของ เอ สี่สิบเก้า นะคุณผู้ชมเขาจะมีจุดเด่นคือเน้นการใช้เสากลมค่ะ ข้อดีก็คือจะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ใช้ผนังที่เป็นกระจกบานใหญ่ได้แบบบานเดียว เหมือนที่เราเห็นนี่เลยค่ะ corridor ตรงนี้นะคะมองลงไปก็สามารถเห็น living ด้านล่างค่ะ Double Volume ตรงนี้นะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า เมตรค่ะ มาสู่ Master Bedroom ค่ะ พื้นที่ห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ที่มีผนังกระจกทั้งด้านหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ย คุณสามารถวางเตียง King Size ได้เลย แล้วก็มีมุมสำหรับ Living Area ซึ่งมุมนี้เนี่ยมองลงไปก็เห็นพื้นที่สระว่ายน้ำและประตูทางเข้าด้านหน้าบ้านเลยค่ะ วัสดุสีน้ำตาลที่คุณเห็นนะคะ จะเป็นอลูมิเนียมทดแทนไม้ค่ะ ซึ่งก็จะดูแลรักษาได้ดีในระยะยาวนะคะ ทนทานกว่าไม้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะจะเป็น walk-in closet นะคะ ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยจะเชื่อมต่อถึงกันหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแยกโซนให้เป็นสัดส่วนมากขึ้นนะคะ ก็สามารถทำแบบบ้านตัวอย่าง ทำเป็นพื้นที่แต่งตัว built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ทำโต๊ะแต่งตัวได้ และก็จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำค่ะ ที่เป็น master bathroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยนะคะ มี bathtub ที่เป็น standalone แบบนี้ค่ะ มีช่องแสงและหน้าต่างนะคะ รับแสงและลมได้ดีเลยค่ะ ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ อ่างล้างหน้าแบบ His and Her ค่ะ มี shower box ให้แบบนี้นะคะ แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มีพื้นที่นั่งสำหรับอาบน้ำค่ะ แล้วก็มี rain shower ให้ด้วยค่ะ โถสุขภัณฑ์นะคะ เป็นแบบอัตโนมัติค่ะ แบรนด์โตโต้ซึ่งเป็น top brand ของเขานะคะ ใช้งานได้สะดวกค่ะ ห้องนี้ค่ะ ถ้าตามบ้านมาตรฐานเนี่ยจะเป็น living area บริเวณชั้น สอง แต่ว่าโครงการเขาตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียค่ะ ว่าสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นพื้นที่ walk-in closet หรือว่าห้องแต่งตัวขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยค่ะ ห้องนอนที่ สอง ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานทำเป็น living room หรือว่าห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งห้องเหมือนบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ผนังฝั่งทางด้านนี้เป็นกระจกเกือบทั้งหมดนะคะ แล้วก็มองลงไป take view สระว่ายน้ำและพื้นที่สวนสีเขียวด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ที่แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อย มี shower box ให้พร้อมพื้นที่นั่งสำหรับอาบน้ำค่ะ ห้องนอนที่ สาม ค่ะ ห้องนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางเลยค่ะ คุณวางเตียงคู่นะคะ ขนาด สามจุดห้า ฟุต สอง เตียงได้แบบนี้ หรือว่าจะวางเตียงใหญ่ หนึ่ง เตียงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับทำ walk-in closet นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวค่ะ เรามาถึงชั้น สาม ของตัวบ้านแล้วค่ะ ชั้นนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเพนท์เฮาส์ชั้นหนึ่งเลยค่ะ ทั้งชั้นนี้นะคุณสามารถใช้ชีวิตได้ไม่ว่าจะพักผ่อนนะคะ ทานอาหารหรือว่านอนพักผ่อนก็ได้ค่ะ โซนนี้นะคะจะมี living area ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่าโครงการเนี่ยเขาออกแบบเน้นช่องแสงนะคะ และหน้าต่างที่จะเปิดรับลมและรับแสงธรรมชาติได้ดีค่ะ และตรงนี้นะคะคุณก็สามารถเปิดหน้าต่างทั้งฝั่งทางด้านข้างบ้านฝั่งนี้และฝั่งนี้ค่ะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้ค่ะ คุณสามารถวางชุดโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หกถึงแปด ที่นั่งได้แบบนี้เลยค่ะ และโครงการนะคะ เตรียมระบบน้ำและระบบไฟค่ะ ให้คุณสามารถทำเคาน์เตอร์ หรือว่าเป็นครัวเล็กๆได้แบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น powder room นะคะ ห้องน้ำสำหรับรับแขกค่ะ ห้องนอนที่ สี่ ค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างนะ คือวางเตียง king size ได้เลยค่ะ และความพิเศษของห้องนอนที่ชั้นนี้นะคะ ก็คือจะมีระเบียงส่วนตัวขนาดใหญ่และใหญ่มากค่ะ กว้างไหมคะ คุณสามารถชวนเพื่อนๆมาจัดปาร์ตี้เบาๆในโซนนี้ได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โครงการเขาก็ยังมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านทุกหลังให้ด้วยนะคะ ขนาด สาม กิโลวัตต์ค่ะ คุณสามารถนำพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ มาผลิตกระแสไฟฟ้าให้คุณได้ใช้งานฟรีๆด้วยค่ะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เป็น walk-in closet เชื่อมกับห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องนอนที่ ห้า ค่ะ ห้องนี้เป็น Junior Master Bedroom ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเช่นเดียวกัน พร้อมกับระเบียงส่วนตัวค่ะ รวมถึงฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ Walk-in Closet ที่จะมีห้องน้ำส่วนตัวเช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำส่วนตัวของ Junior Master Bedroom นะคะ ก็จะมี bathtub ให้ด้วยค่ะ แยกโซนอาบน้ำไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สุขภัณฑ์ครบเซตแบบนี้เลยค่ะ ทางเดินบันไดนะคะ ก็จะมีความกว้างพิเศษค่ะ ซึ่งสามารถเดินขึ้นลงสวนกันได้สบายๆเลยค่ะ พื้นผิวนะคะก็จะเป็นไม้โอ๊คค่ะ ระบบสัญญาณการขโมยในบ้านหลังนี้นะคะ จะติดตั้ง magnetic ที่ประตูหน้าต่างทุกบานบริเวณชั้นหนึ่งค่ะ และจะมี motion sensor บริเวณหน้าโถงลิฟต์ของทุกๆชั้นค่ะ รวมถึงมีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ให้ สาม จุดนะคะ บริเวณด้านหน้าบ้าน หนึ่ง จุด แล้วก็หลังบ้านอีก สอง จุดค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีบ้านสวยๆแล้วยังมีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ก็คือคลับเฮาส์สูง สาม ชั้น รวมชั้นใต้ดินค่ะ ในนั้นมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนสนะคะ ห้องประชุม รวมถึงมีห้องนิตินะคะ แล้วก็มี stream ให้คุณได้ทำกิจกรรม หรือว่าได้ใช้ชีวิตอื่นๆ นอกจากในบ้านหลังนี้ได้ค่ะ มาพูดเรื่องทำเลที่ตั้งของโครงการกันเพิ่มเติมนะคะ ตัวโครงการเนี่ยจะอยู่ในซอยพระราม เก้า สิบสาม ค่ะ ข้างๆตึก เค พี เอ็น ค่ะ ตรงนี้คุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อถนนหลักได้หลายสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนพระราม เก้า ที่จะเป็นถนนหลักค่ะ ถนนประดิษฐ์มนูธรรม หรือว่าเลียบด่วนเอกมัย เชื่อมไปรัชดาภิเษกไปเหม่งจ๋าย หรือจะเข้าโซนใจกลางเมืองไปสุขุมวิทเอกมัย ก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ใกล้ๆโครงการเองก็ยังมีรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ จะเปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ รวมถึงใกล้ทางด่วนศรีรัชนะคะ แล้วก็ใกล้กับมอเตอร์เวย์ เดินทางเชื่อมไปโซนอื่นๆได้ไม่ยากค่ะ ให้คุณใช้ชีวิตง่ายๆ ได้ที่นี่เลยนะคะ ใกล้ห้างใกล้แหล่งไลฟ์สไตล์ค่ะ อิสระ เรสซิเดนซ์ พระราม เก้า ค่ะ ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวระดับ Super Luxury บนที่ดิน เก้า ไร่ และมีบ้านเพียงแค่ ยี่สิบ ยูนิตเท่านั้นค่ะ บรรยากาศน่าอยู่อาศัยมาก ๆ เพราะทั้งโครงการเนี่ยนำสายไฟฟ้าลงดินทั้งหมดค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะก็ออกแบบฟังก์ชันรองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น เจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นของที่นี่คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนบ้านตัวอย่างหลังที่เราพาชมนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของค่ะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดจุดหก ล้านบาทค่ะ สำหรับใครที่สนใจแวะมาเยี่ยมชมโครงการมาดูบ้านตัวอย่างกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ และอย่าลืมค่ะกดติดตามกด subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยค่ะ มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพาคุณไปทัวร์โครงการไหนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย